ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสกินแคร์แบรนด์ใหม่แกะกล่องล่าสุดมาแนะนำให้ทุกท่านดูกัน จริง ๆ แล้วเรื่องผิวเราทุ่มกันไม่อั้นอยู่แล้ว ใครที่กำลังมองหาสกินแคร์ดีๆ สักตัวแบบฟื้นบำรุงผิวจริงจัง มีความเป็นธรรมชาติ และไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตราย วันนี้จิจิมีสกินแคร์ตัวใหม่ล่าสุดมาแนะนำนั่นก็คือแบรนด์ Jullai นั่นเอง แซ่บยังไง ทำไมถึงควรลอง ไม่รอช้า พร้อมแล้วไปดูกันเลย แบรนด์ Jullai นะคะก็คือแบรนด์สกินแคร์จากเกาหลี เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวระดับพรีเมียมเลย เพิ่งเข้าไทยมาหมาดๆเคาน์เตอร์เพิ่งเปิดเมื่อวานเลยจ้า จริงๆแล้วแบบสปาดังๆที่เกาหลีนิยมใช้กันนะคะ ความเด็ดของแบรนด์นี้ก็คือส่วนผสม เขาใช้ superfood ตัวเด็ดทั้งหมด 12 ชนิดมาสกัดเย็นแบบ cold brew อะ cold brew ใช่ค่ะ เหมือนเวลาเรากินพวกกาแฟ cold brew อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า cold brew อันนี้นางใช้เวลาสกัดนานถึง 168 ชั่วโมงหรือ 7 วันจ้ะ นานมากเพื่อให้ได้สารสกัดที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติเพียวๆ จากนั้นเอามาผสมกันภายใต้สูตรเฉพาะของทาง Jullai ซึ่งเขามีนักออกแบบเครื่องสำอางและน้ำหอมของ LVMH มาเป็นผู้พัฒนาสูตรลับนี้ให้ค่ะเลิศไหมถึงจะเป็นแบรนด์เกาหลีแต่แบบคุณภาพยุโรปเลยจ้ะบอกเลยฉะนั้นลายที่เราจะพามาดูกันในวันนี้ เขามีชื่อว่า Super 12 Bounce นะคะคำว่า Super 12 มาจากส่วนผสมหลักที่เป็น Superfood ทั้ง 12 ชนิดก็เลยเป็น Super 12 ส่วน Bounce ที่แปลว่าเด้งดึงดึงดังนะคะ สมาร์ทชนสนธิเชื่อม รวมกันก็เลยเป็น superfood ทั้ง 12 ชนิดที่จะมาช่วยสร้างความเด้งดึงดังให้กับผิวเรานั่นเองอะไรแบบนี้นี่ และที่สำคัญนะคะ แบรนด์ Jullai เขาเคลมเลยว่าไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายทั้ง 19 ชนิด เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแพ้ง่ายระคายเคืองเก่งต่างๆ น่าจะสบายใจได้ และตัวเด็ดนะคะที่น่าใช้ในลายผิวเด้งเลยจริง ๆ แล้วนางมีหลายตัว แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำให้ดู 3 ตัวด้วยกันเลยค่ะ เป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ปกติสาวๆ คือทำกันอยู่แล้วนะ เริ่มจากตัวแรกตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์นะคะ มีชื่อว่า Super 12 Bounce Essence Oil Toner นะคะ เป็นโทนเนอร์ปรับสภาพผิวเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน นี่เราชอบตรงสติกเกอร์ตัวนี้ของนางมากเลยเนี่ยนางจะซีลบนเนี้ยลงออกมาเลย รู้เลยว่าคือผ่านการแกะแล้วอะ นี่ packaging ของเขานะคะ ก็คือจะแบบขาวๆ clean ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นโทนเนอร์ปรับสภาพผิว ใช้ทาแบบตอนหลังล้างหน้าเสร็จ ผลลัพธ์ของเขาจะช่วยให้ผิวแบบดูเด้ง ฉ่ำวาวและอิ่มน้ำขึ้น เนื้อ texture ของเขาเป็นเนื้อ oil bloomer กล่าวคือมันเป็นโทนเนอร์ที่มันเป็นเนื้อน้ำแล้วมันก็จะมีแคปซูลที่เป็นตัว oil อยู่ในนั้น เวลาที่เราแบบทาลงไปเนี่ยตัวแคปซูลที่ข้างในเป็น oil เนี่ยจะแตกตัวแล้วก็จะซึมซาบเข้าไปบนผิวแบบได้อย่างล้ำลึกตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมผิวเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ นี่เดี๋ยวเราให้ดู ดูเหมือนจะเข้มข้นนะ อันนี้ขอหยิบเยอะให้ดูนะ จะได้เห็นเนื้อ เราจะเห็นเม็ด oil สีฟ้าๆ เกลี่ยให้ดูก่อน มีเห็นเม็ด oil สีฟ้าๆไหมคะเนี่ยแหละ วิธีการนะคะ เราก็เหมือนนวดๆให้แคปซูลเขาว่ามันแตก แต่ว่าแบบไม่ต้องแบบแตกหมดนะคะ พอเขาเริ่มแตกตัวแล้วปุ๊บอะแนบลงไปบนผิวเลย แนบแนบแนบลงไปบนผิวเลยอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะซึมซาบเข้าไปบนผิวแบบได้ดีมากเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพอจีจี้หมุนๆไปเนี่ยจะเห็นเป็นเม็ด oil เยอะขึ้นเห็นปะชัดเจนขึ้นนะคะ ทาลงไปเลยนี่เมื่อกี้เราบีบเยอะนะ เมื่อกี้คือทาได้แบบหน้าไปถึงคอเลยนะผิวแล้วเสร็จแล้วค่ะ ซึมแล้วผิวตื่น นี่นะคะแป๊บเดียวเท่านั้นคือซึมเรียบร้อยแล้ว ส่วนกลิ่นก็คือแบบไม่มีกลิ่น ดูสิ ไม่เห็นความมันใด ๆ เกิดขึ้นแล้วอะเลิศอะใครที่ผิวแห้งนี่ต้อง love แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ Super 12 Bounce Bounce Thin Oil นะคะ ตัวนี้เป็น Water Oil บางเบา ซึมเร็ว เนื้อเขานะ ถึงแม้ว่าจะชื่อ oil แต่บางเบามาก ใช้ขั้นตอนหลังจากที่ลงโทนเนอร์เหมือนเป็นเซรั่มทั่วไปเลย ตัวนี้เขาจะเข้าไปบำรุงผิวชั้นในแบบล้ำลึก ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวดูกระจ่างใส แล้วที่สำคัญถึงแม้ว่าจะชื่อ oil แต่ทาแล้วซึมเลยไม่ทิ้งความมัน แล้วก็เบาสบายหน้ามาก ตัวนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในผิวได้มากขึ้น ผิวมันก็คือจะมีความแบบฟูขึ้น พอฟูขึ้นพวกริ้วรอยเล็ก ๆ น้อยๆ จะเห็นว่ามันตื้นขึ้นดูจางลง และอีกหนึ่งจุดที่ทางแบรนด์เขาเคลมหนักมากก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็น oil แต่ไม่อุดตันผิวแน่นอน ซึ่งจีจี้ลองมาแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อพร้อมกัน นี่ค่ะ หน้าตาแบบเหมือนเดิมจ้ะ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนจากเมื่อกี้เป็นโทนเนอร์นะคะ ตอนนี้เป็นตัว thin oil เป็น oil เนื้อบางเบาสมชื่อเลยง่ายๆ สั้นๆ เขาก็มาในขวดที่เป็น dropper แบบนี้ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยสำหรับจีจี้จีจี้จะใช้แบบเกือบเต็มหลอดนะอ่ะจะประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อความบางเบาของเขา หลังจากที่เราลงตัวโทนเนอร์ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ oil เห็นไหมเห็นความไหลๆเนี่ยแล้วเราก็วนเลยลูบเขาเลยนะคะ เนื้อแบบเป็น water oil จริง ๆ นะคะ อันนี้คือแบบไม่ได้รู้สึกว่าเป็นน้ำมันเลย รู้สึกเหมือนเป็น essence อะบางเบาแต่รู้สึกนะ เนี่ยสองข้างให้ดู ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ที่ทา เห็นความชุ่มฉ่ำไหมคะ ฝั่งนี้ไม่ได้ทาเห็นปะซึ่งสิ่งที่เราเห็นคือในฝั่งที่ทา ดูชุ่มฉ่ำจริงแต่ไม่เปียกแล้วนะที่เมื่อกี้เราเห็นว่ามันมีความแบบว่าฉ่ำๆอยู่อะเห็นปะเหลือแต่ความแบบความ glow แล้ว glow ขึ้นมาแบบแทบจะภายในทันที ผิวดูชอบมากเลย มันเหมือนแบบนางกินข้าวแล้วนางรู้สึกสดชื่นนะนึกออกปะเหมือนรดน้ำต้นไม้ อะไรแบบนั้นนะคะ และที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหมือนกันไม่มีกลิ่นเฮ้ยโอเคมาก ตัวที่ 3 ตัวนี้นะคะเป็นครีมบำรุงผิว Super 12 Bounce Bounce Oil in Cream ค่ะ เขาจะช่วยดูแลผิวชั้นนอกเนี่ยให้แข็งแรงให้ผิวเนี่ยทำการผลัดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เนื้อของเขาเป็นเนื้อครีมที่มีกึ่งความเป็น balm นิดนึงอะมีความเข้มข้น แต่เวลาที่เราทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ย มันก็คือจะมี texture คล้ายๆเหมือนฟิล์มบางๆ ที่คอยล็อกความชุ่มชื้นของผิวเอาไว้ให้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ สกินแคร์ตัวก่อนหน้าที่เราลงไปนะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้นถูกที่ถูกทางมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผิวสัมผัสของเราจะมีความเรียบเนียนเกลี้ยงใสทำให้แบบเหมือนบางทีเราลงไปตอนกลางคืนเงี้ยตื่นมาตอนเช้าเฮ้ยทำไมแบบหน้าเด้งใสว่ามันมีความนุ่มมากๆ ถ้าใครที่เหมือนมีปัญหาผิวแห้งมากๆ ตัวเนี้ยคือใช้เช้าเย็นได้เลยจิจี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผิวแห้งนะ ใช้กลางวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยหนักเกินไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน นี่ค่ะตัวกระปุกเขา มาพร้อม spatula ด้วยแบบนี้ ให้ลองดูเนื้อนะคะ คว่ำได้เลย คือมีความเข้มข้นเบอร์นี้เลยอะคือแบบสามารถคว่ำอย่างนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ มือข้างเมื่อกี้ที่เราแบบว่าได้ลงตัว oil ไปเห็นปะนี่นะคะ ปาดลงไปเลย แล้วเกลี่ย พอเราวนๆเราเห็นไหมคะ เห็นความแบบ full body ของเขาปะแต่ไม่หนืดนะ ความแบบชุ่มฉ่ำที่ได้เนี่ยคือจะเป็นตัว oil นะคะ แต่ว่ามาในรูปแบบของครีมเนื้อกึ่ง balm ตัวนี้นี่เอง แล้วเราก็วนๆๆลงไป คือแบบผิวใสอะดูดิเห็นปะเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแบบแค่นิดเดียวอะเขาก็คือจะซึมเข้าไปหมดละ ผิวสัมผัสที่ได้อะฉ่ำเกลี้ยง บาง บางมากๆ หลังจากที่เราลงไปทั้งหมด 3 ตัวแล้วทั้ง Essence Oil Toner Thin Oil Bounce Oil in Cream มีคำว่า oil หมดเลยทั้ง 3 ตัวนะคะ แต่ว่าลงไปบนผิวแล้วเฮ้ยแบบรู้สึกดีมาก คือแบบมันไม่ได้รู้สึกหนักหน้าทาไปแล้วรู้สึกกองกองร้อนๆอยู่บนหน้าอะไรเงี้ยจะไม่ได้เป็นแบบนั้น พอทันทีที่แบบทุกอย่างมันซึมซาบลงไปบนผิวแล้วอะรู้สึกเลยว่าผิวนุ่มมาก คือนุ่มแบบนุ่มเลยอะถ้าจะสรุปให้แบบชัดๆ จากที่จี้ได้ลองใช้มาแล้ว 3 วัน คือจี้รู้สึกได้ถึงความเป็นสกินแคร์พรีเมียมแต่มาในราคาจับต้องได้ ความเข้มข้นเบอร์นี้บำรุงแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้เนื้อสัมผัสแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่อะมากับในสกินแคร์ที่แบบราคาสูงๆอะแต่สำหรับ Jullai เนี่ยมาในราคาที่เฮ้ยราคาไม่เวอร์เลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดแบรนด์ Jullai นี้เป็นสกินแคร์สัญชาติเกาหลี ซึ่งปกติส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอเขาจะเน้นความชุ่มชื้นแบบฉ่ำน้ำนึกออกปะคือแบบพอเราทาไปบนผิวปั๊บโอ้โหจะมีความฉ่ำพอน้ำระเหยปุ๊บอะไรเงี้ยผิวก็จะรู้สึก glow แต่มันก็ glow ได้ในช่วงสั้นๆ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าผิวมันฉ่ำฟูแบบฉ่ำสารอาหารนะถึงแม้ว่าแบบอ่ะนะพูดตรงๆขำๆอะว่าบางทีแบบทามือเว้นมือมือเว้นมืออะไรเงี้ยเรายังรู้สึกได้ว่าผิวมีความนุ่มฟูแบบข้ามวันอะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนอกจากตัวเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ที่ทำให้เราแบบรู้สึกดีตอนทาแล้วเนี่ยผิวเนี่ยก็ถูกบำรุงให้เป็นไปแบบนั้นจริง ๆ ดีมากเลย ใครก็ตามที่กำลังเน้นๆงานผิวอยู่จีจี้คิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะทำให้ผิดหวัง น่าจะฟินอยู่นะสำหรับใครที่แบบชอบความ glow ชอบความฉ่ำอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้าง เริ่มต้นจากตัวแรกนะคะ Super 12 Bounce Essence Oil Toner ตัวนี้นะคะ ขนาด 150 ml มาในราคา 1,590 บาท ราคาโอเคมาก ต่อมาตัวที่ 2 ก็คือ Super 12 Bounce นะคะ Thin Oil มาในขนาด 30 ml 1,690 บาท และตัวสุดท้าย Super 12 Bounce Bounce Oil in Cream ก็ราคาเดียวกันเลย 1,690 บาท เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากไปลองดูไปลองน้องลองเนื้อไปลองกันได้เลยนะคะ ที่เคาน์เตอร์พารากอนแผนก Beauty Hall เลย หรือว่าในช่องทางออนไลน์ Jullai Thailand ตามนี้เลยค่ะ มีทั้งเว็บไซต์ Facebook Line IG ต่างๆนะคะ ก็ไปลองเช็คดูนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่หมาดๆมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบบอกเลยว่าอาจจะมีโปรอะไรแซ่บๆ เด็ดๆ รอเพื่อนๆ อยู่ก็ได้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสกินแคร์แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไทยแบรนด์ Jullai บางเบาแต่เอาอยู่ เข้มข้นฉ่ำสะใจ เดี๋ยวเร็วๆนี้มีอะไรแซ่บๆ เด็ดๆ เผ็ดๆ ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย หรือใครอยากดูอะไรเป็นพิเศษก็ request มาได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ